นี่คือ 5 อันดับนักฟุตบอลที่มีรายได้สูงสุดในโลก ปี 2025 อันดับ 5 คีเลียน เอ็มบัปเป้ ดาวยิงชาวฝรั่งเศสที่ย้ายมาเรอัลมาดริดพร้อมรายได้รวม 90 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 3,132 ล้านบาท อันดับ 4 คาริม เบนเซม่า อดีตกัปตันเรอัลมาดริดที่ย้ายไปอัลอิติฮัดพร้อมรายได้ 104 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 3,619 ล้านบาท อันดับ 3 เนย์มาร์ จูเนียร์ที่ย้ายไปอัลฮิลาลพร้อมรายได้รวม 110 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 3,828 ล้านบาท อันดับ 2 ลีโอเนล เมสซี่ แม้จะเล่นในเมเจอร์ลีก แต่ยังคงทำรายได้สูงถึง 135 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 4,698 ล้านบาท อันดับ 1 คริสเตียโน โรนัลโด ที่ยังคงครองแชมป์นักฟุตบอลที่มีรายได้สูงสุดในโลก ด้วยรายได้ 275 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 9,570 ล้านบาท